สวัสดีครับ กินข้าวกันหรือยังเอ่ย วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปกินอาหารตามสั่งนะครับ ร้านป้าหมายตามสั่งอยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสายสี่นะครับ ถ้าเรามุ่งหน้ามาจากเพชรเกษมนะครับ ให้เราวิ่งมาทางที่จะไปศาลายานะครับ แล้วเราก็ไปยูเทิร์นใต้สะพานนะครับ ร้านนี้ก็ผมมาฝากท้องเป็นประจำนะครับ เมนูที่สั่งบ่อยๆเลยก็คือกะเพราทะเลนะครับ เพราะว่ากุ้งร้านป้าเขาตัวใหญ่มาก และปลาหมึกก็สดมากนะครับ ผมจะมีเป็นชุด combo set นะครับ ก็คือสั่งเป็นกะเพราทะเลแล้วก็เกาเหลาเนื้อนะครับ เป็นอะไรที่บอกว่าโคตรฟินนะครับ แล้วทำไมรถติดวะ พอจะมาทีไรรถติดทุกทีเลย แต่เราเป็นมอเตอร์ไซค์ครับ เราไปได้ไวกว่าอยู่แล้ว ร้านป้าหมายจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปยูเทิร์นใต้สะพานนะครับ ร้านจะอยู่ตรงตีนสะพานนะครับ เนี่ยถ้ามองไปทางขวาจะเห็นเลยนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้คนเยอะหรือเปล่า ตรงนู้นนะครับที่เป็นหลังคาสีแดงๆนะครับ แล้วก็ข้างๆร้านของป้าก็จะเป็นร้านไอติมนะครับ ชื่อว่าร้านพายุไอติมนะครับ เป็นของลูกชายเขานะครับ ก็เป็นไอติมของไทยเนี่ยนะครับ จะมีเป็นรสชาติของผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ แถมอร่อยด้วยนะครับ นี่ครับ ถ้าเรายูเทิร์นกลับมาแล้วก็จะเป็นทางที่จะมุ่งหน้าไปถนนอักษะนะครับ
Okay.
พอเราเห็นป้ายถนนอุทยานปุ๊บให้เราเตรียมชะลอชิดซ้ายนะครับ เหมือนวันนี้จะไม่จะไม่ค่อยมีคนเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นโชคดีของเรา นี่นะครับ ร้านป้าหมายก็จะอยู่ตรงซ้ายมือด้านหน้านี่นะครับ นี่เลยอ๋อวันนี้ไม่ค่อยมีคน นี่แล้วก็ข้างๆจะเป็นร้านพายุไอติมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสั่งข้าวกินกันดีกว่า ตอนนี้อาหารที่ผมสั่งมาแล้วนะครับ นี่ครับ กะเพราทะเล แล้วก็อันนี้เกาเหลาเนื้อเปื่อย กุ้งที่ร้านป้าหมายใช้นะครับ เขาใช้เป็นกุ้งตัวใหญ่มากเลย ดูนะ เป็นไง โคตรน่ากินอะแล้วก็ปลาหมึกก็สดมากนะครับ โคตรฟินอะ โอเคครับ ตอนนี้เรากินข้าวกันเสร็จแล้ว กินของคาวแล้ว แล้วเราก็ต้องไปตบด้วยของหวานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาที่ร้านพายุไอติมที่อยู่ข้างๆกันนะครับ มาดูกันเลยพายุไอติม ไอติมไหนครับ โชว์ นี่ครับไอติม ยี่สิบห้าบาทได้สามลูกนะครับ ตอนนี้ผมก็กินข้าวกับไอติมเสร็จแล้วนะครับ ใครอยากมาลองกินร้านป้าหมายก็มาได้เลยนะครับ แต่เมื่อกี้ผมเห็นเขาปิดป้ายอยู่ในร้านว่า วันที่ยี่สิบจะย้ายนะครับ ย้ายไปอยู่ในถนนอักษานะครับ ก็ใครที่จะมาลองก่อนวันที่ยี่สิบก็มาได้นะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ โชว์